สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ มาแบบไหนครับ หน้าเวทีครับ พี่น้องครับ เอ้ย โอ้ โอ้
มาบักไกลหนึ่ง โอ้ย
ปาด
เอาหามันมาใส่ 104
หำยังก่อนนะ หำเลข 104
ได้ปะ
ใช่นะ
มาเบิ่งเด้อ วางลงยาย วางลงยาย ไปอยู่มาใหม่ ไปอยู่มาใหม่ ไปอยู่มาใหม่
ไปอยู่มาแต่พุ้น
ยายหัวจุ่มจะยายมันบ่เห็นหัวมัน
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
มันบ่ทันเห็นเลย
พุ้นน่ะ เออ อยู่มาใหม่ อยู่มาใหม่ อยู่มาแต่พุ้นนะ
โอ้ย ยายมันโตมาแล้ว
เออ อยู่จากนั้นละ เอาหางมานำ เอา หนึ่ง สอง สาม เออ เออ โอ้ เราอยู่ว่าจะตั้มฮอด
จับไว้ก่อนเด้อ
เวทีเลยวะ
มันออกก่อน เอาลง อย่าโซนนะ คอยจะเดือง
ได้มักควายใหญ่มาติดต่อเพิ่นนะครับเด้อ
จันบาท มานี่
เดี๋ยวก่อน
ลูบ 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 มันสิได้ใหญ่ขึ้นเร็วๆ ลูบ
บ่ ข่อยใหญ่แล้ว ข่อยใหญ่แล้ว
ลูบ บ่เชื่อพี่ บ่เชื่อ ขนาดป้าแล้วยังว่าบ่เชื่อมานี่
นี่แล้ว
มาลูบ
นี่ นี่ นี่
ลูบ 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 เออ
ผู้ใดอยากได้ของใหญ่ให้มาลูบ
ครับ เอาไว้ให้หน้าเวทีเลยบ่ เอาไว้ให้หน้าเวทีเลยบ่
อยู่แต่ว่าบ่ให้เอาเมือเด้อ
เออ ของแท้ครับพี่น้องครับ
เอาใหม่พี่น้องเบิ่งน่ะนะ เพราะว่าสิเก็บไว้ทะเลปีใหม่เองนะ
โอ้ มักบ่ล่ะลูกสาว มักบ่ลูกสาว
แม่ลาขอซะแม่ลาขอซะลาจะไปไว้บ้าน
เออ
เนาะ มื้อแลงมา
ป๋าอำนาจก็มักบ่ป๋า
ป๋า สั่งมันหลุด
ให้นักเต้นเพิ่นเบิ่งก่อน สาวนักเต้นเพิ่นสิ
พ่อหมอลำเพิ่นก็สิ
แน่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 
เขายอมมาจะมือใครก็รู้
เดี๋ยว ข่อยแปลกใจอยู่บางเรื่อง อันนี้ใหญ่ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
โอ้ย มันเข้า มันขึ้นหัว
เออ แม่นของความเล่าล่ะ
มันขึ้นหัว
มันบ่เสมอ เสมอกันเลย
มันขึ้นหัว สองหน่วยนี่มันน้อย มันขึ้นหัวแล้ววะ
แม่เราไปใส่เลือด
แม่กับตลกเอาขึ้นเวทีมาเรียก
โอ้ย ไม่นี่สดๆ กะสิหาจังไหนล่ะบักหลาย
โอ้ย อยากได้ไปเฮือนเด้พี่น้อง
ฮะ อยากไปเฮือน
น้องเบียร์ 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 เจ้านี่เห็นบ่ ยามไปเล่น คือมื้อวานเล่นจำปาสีต้นนี่ นี่ที่เพิ่นบอกนี่ เอาตัวนี้เลย
โอ้ โอ้ โอ้
แม่ ผู้ใดเฮ็ดเจ้าคือจังหน้าเป็นจังซี่
โอ้ย ก็มาแต่ข้างบั้งไฟติล่ะลูก มาแต่ข้างบั้งไฟ บั้งไฟสู้ลูก
แม่มาหา แม่มาหาลูกเขย
แม่อยู่กลุ่มหนึ่งบั้งไฟสู้
อยู่กลุ่มแรกกับบั้งไฟสู้คือกัน แต่เขาหลง
กับบั้งไฟสู้
เขาหลง เขาก็เลยบ่ท่าให้เขาบ่ฮู้
โอ้ย แม่มันเอิ้นลูกเขยเลยแม่
ลูกเขย
โอ้ ใครแน่แต่ผู้คนได้ลูกเขยนั่นแหละ โอ้ย ได้ลูกเขยใหม่บ่
ยายออด ยายออด
ยายออดเป็นลูกเขยแล้ว โอ้ สาดเสื่อครับพี่น้องครับ สาดเสื่อ โอ้ สาวโสมโอทีมักแฮงศิวลึงค์ ถึงขนาดขึ้นโยมเลยวะ โอ้ สถานที่ครับ อาจจะจืนแฉะแน่ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ ต้นกระเดายักษ์ ผู้สนับสนุนยังมี มาสนับสนุนนะครับ โสมโอทีชีวิตโอเลย สวัสดีครับ กับสบู่อิงออน โอ้ บ่ได้แชร์อยู่ โอ้ มื้อแลงหมาล่า หมาล่า หมาล่า อยู่ที่ครับพี่น้องครับ ตั้งไว้ทางทิศตะวันออกครับ ตึงตึง ขึ้นนะ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อใหม่เบิ่งดู บ่แม่น มันต้องทางหน้า เออ นั่นละ นั่น ถืกแล้ว ตึง ตึง เออ เออ
สินค้าโอท็อปบ่ครับ สินค้าโอท็อปครับ แม่น แม่น สินค้าโอท็อป แม่นอยู่ครับ แม่น แม่น สินค้าโอท็อปบ้านโพนลังกาครับ
มื้ออื่นเขาอยู่บ้านมัดครับพี่น้อง
สินค้าโอท็อปจากบ้านโพนลังกาครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เด้อ บ้านโพนลังกา
ไผมาแบบนี้บอกมานี่ก็ได้เด้อค่ะ
ไหนครับ เป็นหยังก็
นี่ผู้ใดมักนี่ มาบ้านนี่ก็ได้นี่ มักของใหญ่ๆ จังซี่นะ เพราะว่าบ้านนี้
บ้านโพนลังกาของใหญ่
แม่น บ้านโพนลังกาเพิ่นมักของใหญ่ๆ ของน้อยบ่ต้องมาหาเพิ่น เพิ่นว่า เออ
นี่นะครับ
เออ ดึงนะ เออ น่ะ เออ น่ะ เพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ตึงตึง มันก็ขึ้นจังซี่ติ งบงบขึ้นเลย โอ้ย โอ้ย อย่าจุ่มขี้ดินเด้อ
บ่ยาก บ่ยาก
นี่นะ ของแพงของแพงเด้อนี่เด้ บ้านนี้เพิ่นมักอีหยังนี่ตัว
น้องเบียร์อึ้งเลยครับ แม่บ่เศร้าเลยนะ โอ้โห
ก็ใหญ่กว่าอาจารย์เบียร์ เอ้ย ใหญ่
ก็ยาวโพดแล้วเดี๋ยวก็ป้อมหนึ่ง
ใหญ่กว่าอาจารย์บาทอยู่ดอก
มันพอนี่ก็ใหม่เนาะ มันแข็งข้างเลยเดี๋ยวนี้
บ่แม่นว่าเว้าเด้อ แต่ว่าหำเพิ่นอยากน้อยแน่ หำเพิ่นบ่อัน หำเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใด แต่ว่าอันนี้เพิ่นสมบูรณ์ เออ หำเพิ่นบ่สมบูรณ์
แข็งอยู่ตลอดเนาะ
แม่น แข็งอยู่ตลอดเด้อนี่ แต่ว่าหำเพิ่นนี่ติล่ะ มันบ่สมบูรณ์ปานใด ขอโทษขออภัยเด้อ
ครับ
เออ บ่เป็นหยัง
เอาละครับพี่น้อง
เอาม่วนซื่นหัวแซวหน้าเวทีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องเสี่ยบี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ